สวัสดีค่ะ จะเจอกับน้องสาวอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยค่ะเสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับซีดานสุดหรูค่ะ กับ Luxury ค่ะ TOYOTA CAMRY ปี 2018 2.0G นะคะ ราคาออกห้างอยู่ที่ 1.4 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้ค่ะ ขายเพียง 689,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ ค่างวดเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมกับเจ้า Camry คันนี้กันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวดูเจ้าตัวรถ Camry กันเลยนะคะ สีตัวรถก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับสีทั้งคันเลย รอบคันเลยทีเดียวไม่มีตำหนินะคะ อันนี้เราเก็บงานให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดหินต่างๆนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยค่ะ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาที่รูปทรงของเจ้า Camry กันบ้างจะสังเกตนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างนะคะ ขึ้นเส้นสายอย่างชัดเจนมากเลยค่ะทำให้รถดูนอกจากจะเป็น Luxury Car แล้วก็ดูรถดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียกว่าฉีกกฎเดิมๆของเจ้า Camry ไปเลยทีเดียวนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่า all new นะคะ ตัวนี้เป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ปี 2024 นั่นเองนะคะ เรียกว่าสวยมากๆค่ะ เป็นออกสีเทาอ่อนนะคะ ตัดกับสีตัวรถเรียกว่าลงตัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับในส่วนของตัวไฟกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ ดวงไฟยังกลมใสอยู่เลยนะคะ สามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่และนะคะ สังเกตเลยนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หน้านะคะ ติดมาจากโรงงานให้ถึง 2 จุดนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ของเราขึ้นไปอีกนะคะ ไปกันที่ด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ให้อะไรมาบ้างนะคะ อย่างที่น้องสาวบอกนะฉีกกฎเดิมๆของเจ้า Camry กันเลยนะคะ เส้นสายข้างตัวรถนะคะ ที่เห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทำให้รถดูมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะอ่ะไปที่ล้อกันดีกว่านะคะสำหรับล้อนะคะ ตัวนี้เป็นยางเบิกใหม่ให้เลยทีเดียวค่ะ สามารถที่จะใช้งานยาวๆกันได้เลยทีเดียวสำหรับในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นขอบล้อขอบ 16 นะแม็ก เป็นแม็กโรงงานนั่นเองนะคะ ก็สามารถใช้ยาวๆถัดกันมาที่กระจกมองข้าง นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ตัวนี้กระจกเป็นแบบพับไฟฟ้านั่นเองนะจ๊ะ และที่สำคัญเดี๋ยวจะมีปุ่มด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ เหมือนเวลาเราจะมีรถนะคะ ประชิดเราหรือเราจอดรถในมุมอับอะค่ะ ไฟตรงนี้ที่กระจกนะก็จะขึ้นเป็นสีส้มนะคะ จะสังเกตตรงนี้นะคะ ก็ช่วยให้การขับขี่ของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มาที่ตัวรถกันต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วขอบกระจกนะคะ จะเป็นด้านบนหรือด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมไม่ได้ติดตั้งแบบนอกตกแต่งอะไรนะ ตัวนี้มาจากโรงงานนะคะ เรียกว่าเรียบหรูดูดีตามสไตล์ของ TOYOTA CAMRY นั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาด้านหลังกันต่อนะคะ มาที่ด้านหลังกันบ้าง สำหรับคันนี้เป็น All New Camry นะคะ จะสังเกตด้านท้าย นอกจากด้านหน้าแล้วนะคะ ด้านท้ายก็มีการออกแบบให้ดูแบบเพรียวนะคะ หรือนะคะกระทัดรัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูทรงดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ด้านหลังก็บอกเลยนะ มีโลโก้ Toyota นะคะ บอกรุ่น Camry บอกเครื่องนะคะ เป็น 2.0G และที่สำคัญให้เซ็นเซอร์มาจากโรงงานนะคะ ถึง 4 จุดด้วยกันนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะคะ ลิ้นด้านล่างนี่ค่ะนะคะ เป็นสีดำด้านนะ ตัวนี้ตัดกับสีตัวรถก็เรียกว่าลงตัวนะคะ นอกจาก Luxury Car แล้วก็ยังเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูภายในห้องเก็บนะคะ สัมภาระกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้โห จะสังเกตนะเปิดมานะคะ สะอาดใหม่สักราชไม่ว่าจะตรงฝากระโปรงนะคะ หรือแม้กระทั่งพื้นนะคะที่วางของนะคะ ไม่มีเปื่อยยุ่ยนะคะ ยังสามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ส่วนด้านในนะคะ เราก็เปิดดูติดเล็บนี่นะคะ ก็มาพร้อมนะคะ จะเป็นประแจต่างๆ แม่แรงต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ก็มีมาให้พร้อมแล้วนะคะ ให้สังเกตไม่มั่นใจว่าไฟจะเห็นหรือเปล่า ตัวนี้นะคะสำหรับเรานั่งด้านในอะค่ะ เราสามารถที่จะเปิดแล้วหยิบนะคะ ในส่วนของของสัมภาระที่วางอยู่ด้านท้ายได้ด้วยนะคะ ก็ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานคันนี้เข้าไปอีกนะคะมาที่ ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ให้ดูกันแบบรอบๆคันกันเลยนะคะ อย่างที่น้องสาวบอกนะว่า เก็บมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้เดี๋ยวบอกเลยนะว่า แทบจะไม่มีการเก็บงานใดๆนะคะ เพราะรถเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ Camry คันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ มาพร้อมกับ Smart Keyless ค่ะนะคะ ถือรีโมทไว้นะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ก็สามารถที่จะนะคะ ล็อกรถได้เรียบร้อยพร้อมกับกระจกพับอัตโนมัตินั่นเองนะจ๊ะ หรือเราจะเปิดใช้งานค่ะ เพียงแค่ปลายนิ้วนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดรถได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของภายในนะคะ ว่ามีออปชันฟังก์ชันอะไรนะคะ ที่อำนวยความสะดวกในการใช้งานให้กับเราบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันก่อนค่ะมาค่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าจะใหม่กริบเหมือนกับภายนอกหรือเปล่านะคะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้านะคะ ก็เป็นไฮดรอลิกค่ะนะคะ ผู้หญิงอย่างเราๆค่ะ ก็สามารถที่จะเปิดฝากระโปรงแบบง่ายๆ สบายๆนะคะมาดูกันบ้างเลยค่ะนะคะสำหรับ Camry 2.0G คันนี้นะคะ 167 แรงม้าค่ะ แรงบิด 199 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนั่นเองนะจ๊ะ ภายในห้องเครื่องสังเกตนะคะ มุมซ้ายมุมขวาตรงกลางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณไหนนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ซ้ายขวารูกลมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือแม้กระทั่งในส่วนของคานหน้าเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับแม้แต่อย่างใดนะคะ สามารถที่จะนะคะตรวจสอบได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของสีแต้มโรงงานก็ยังคงอยู่นะคะ ถัดตรงฝากระโปรงกันบ้างนะคะ ตรงนี้จะสังเกตในส่วนของตัวแผงกันความร้อนนะคะ เรียกว่าเดิมๆมาเลยนะคะ จากที่เริ่มใช้งานนะคะ สภาพผ่านการใช้งานนะคะ นั่นก็คือนะคะเป็นฝากระโปรงเดิมๆนั่นเองนะคะ รูกลมนะคะ หรือเม็ดอาร์คต่างๆ ยังคงรูปเดิมค่ะ สติกเกอร์โรงงานนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ มั่นใจได้ค่ะ ท่านใดที่ดูรถออนไลน์อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะดูได้อย่างชัดเจนนะคะ หรือจะสอบถามภายหลังจากคลิปนี้มาที่น้องสาวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรียกว่าสภาพห้องเครื่อง 90% เลยทีเดียวค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างค่ะ มาค่ะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ เข้ามาถึงก็อย่างที่รู้ๆกันเลยนะคะ นอกจากตัวรถที่สวยแล้วเครื่องยนต์ดีแล้วค่ะนะคะ เข้ามาภายในก็ต้องแอร์เย็นเพลงเพราะนั่นเองนะคะ อยากให้มานั่งด้วยกันมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เย็นฉ่ำแถมเพลงนะคะ ก็เพราะมากๆเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยจ้ะ นะคะ จะสังเกตนะคะในส่วนของวัสดุภายในตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลนะคะ ตรงนี้ใช้เป็นวัสดุ soft touch นะคะ ก็จะอยู่ในรถที่เป็นรถหรูๆนะคะ luxury car ต่างๆ ก็จะใช้เป็นวัสดุ soft touch นั่นเองนะคะ ก็ดูหรูมากๆนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ก็ถูกออกแบบมาดีไซน์มาให้อย่างลงตัวมากๆเลยสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้นะคะ เลื่อนถัดมาตรงแอร์กันบ้างนะคะ แอร์ตัวนี้เป็นแบบเรียกว่าแยกอิสระต่อกันเป็นแบบ dual zone นั่นเองนะคะ ก็ ใครหนาวหน่อยนะคะ ก็ปรับนะคะ อุณหภูมินะคะ ให้สูงขึ้นหน่อยนะคะ ใครที่แบบว่าร้อนๆก็ปรับได้นะคะ ก็แยกซ้ายขวาเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาค่ะจะสังเกตตรงนี้มืดหน่อยนะคะ ไม่ได้เอาไฟมาส่องให้นิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็น wireless charger นะคะ สามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ก็เรียกว่าในรถหรูๆนะคะ ก็จะมีตัว wireless charger มาให้ค่ะนะคะ เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ถุงนะคะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะ เบรกค่ะ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็มีการปรับนะคะให้ใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ถึง 2 ลูกนะคะ นั่งซ้ายขวานะคะมาดูช่องเก็บของกันบ้างนะคะ ก็กว้างนะ สามารถที่จะวางของนะคะ เก็บ สัมภาระต่างๆของเราได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ นอกจากภายในนะคะที่เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะคะหรือตัวเบาะนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะสังเกตเบาะนิดนึงนะคะอยากให้ส่องเบาะนะคะเบาะนี้ไม่มีรอยแบบว่าย่นยับแต่อย่างใดนะคะตะเข็บอะไรต่างๆก็ไม่มีเปื่อยยุ่ยนะคะเบาะยังสามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่แต่ที่สำคัญให้ดูเบาะนะจ๊ะนอกจากเบาะคนขับที่ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ผู้โดยสารที่นั่งข้างเราค่ะนี่ค่ะ นะคะนี่เห็นไหมคะ สมมุติเรามีบุตรมีลูกนะคะเราสามารถที่จะปรับให้ลูกเราได้สบายนะคะตัวนี้ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะอยากจะเอนนะคะก็เอนได้เลยนี่จ้าเอนหลับเอนนอนได้เลยนะจ๊ะ สะดวกสบายนะคะเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะนอกจากนะคะภายในที่ดีไซน์มาแบบหรูหราแล้วนะคะเดี๋ยวเราย้ายฝั่งมาดูฟังก์ชันการใช้งานด้านนี้กันบ้างค่ะเราดูที่แผงประตูกันบ้างนะคะจะสังเกตในส่วนของกระจกนะคะตัวนี้เป็นออโต้ทั้ง4บานนะคะก็ใช้งานสะดวกสบายค่ะในส่วนของตัวกระจกมองข้างค่ะก็จะเป็นแบบจอยสติ๊กนั่นเองนะคะปรับพับไฟฟ้านะคะและก็สังเกตตรงนี้นะคะเป็น Memory Chip นะคะสำหรับการจดจำที่นั่งนะคะเรานั่งจุดหนึ่งเราก็ปรับนะคะเราก็กดปุ๊บนะคะแฟนเรามานั่งแฟนเราก็จดจำที่นั่งไว้นะคะปรับระดับแบบไหนก็กดปุ๊บนะคะก็จะเป็นการเซตในส่วนของที่นั่งไว้นั่นเองนะจ๊ะเลื่อนเข้ามาด้านในกันต่อนะคะอย่างที่บอกนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะด้วยกุญแจรีโมทนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยนะคะมีกุญแจรีโมทให้เรียบร้อยนะคะพร้อมกับปุ่ม Engine Start Stop นะคะสามารถที่จะใช้งานนะคะฟังก์ชันต่างๆก็นี่เลยนะคะมาให้พร้อมแล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ ปุ่มนะคะตามที่เราขับรถจะได้ไม่ไถลนั่นเองนะคะก็ใช้งานสะดวกสบายนั่นเองนะจ๊ะสำหรับพวงมาลัยกันบ้างนะคะพวงมาลัยตัวนี้เป็นวัสดุหนังนะคะไม่ลื่นนะคะแล้วสังเกตที่พวงมาลัยไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยนะคะยังสวยงามอันนี้ให้แบบว่า 90% เลยนะสำหรับพวงมาลัยนะคะไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยค่ะฟังก์ชันการใช้งานนะคะด้านขวาก็ควบคุมในส่วนของจอแสดงผลนั่นเองด้านซ้ายก็ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้ให้ speakerphone มาเรียบร้อยแล้วนะคะให้ดูไมค์บ้างคันนี้เป็นปี 2018 ดูไมค์ใช้งานน้อยมากเลยค่ะ ให้สังเกตตรงนี้นิดหนึ่งนี่ค่ะ ปุ่ม BSM นะคะตรงนี้นะคะก็จะไปโชว์ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะ ขับหรือมีรถมาประชิดด้านข้างไม่ว่าจะซ้ายจะขวาก็จะมีไฟสีส้มนะคะขึ้นอยู่ที่กระจกมองข้างของเรานั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้มีม่านไฟฟ้าให้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวดูนี่ค่ะนะคะอ่ะ แล้วก็เราก็จะใช้ม่านเราก็แค่กดปุ่มเท่านั้นเองค่ะ นี่มีม่านบังแดดไฟฟ้าด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมคะก็เรียกว่า ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างจะครบครันและอำนวยความสะดวกในการขับขี่กับเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนั่งอย่างที่น้องสาวบอกนะเบาะก็จะนี่ค่ะ นะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ จะนั่งอย่างไหนเราก็ปรับได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็สะดวกเนาะตัวแบบนั่งเราตัวใหญ่เราก็นั่งไม่ชันเข่านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เราก็สามารถที่จะปรับได้นะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะนี่ค่ะ ปรับขึ้นลงได้หมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันต่อค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ดูห้องโดยสารด้านหลังโอ้โห กว้างโอโถงนั่งสบายมากๆนะคะ ช่องก็ไม่ชันเข่านะคะ หรือจะเป็น headroom ก็กว้างมากๆนะ น้องสาวสูง 160 นะคะ ก็ยังเหลือๆเลยทีเดียวค่ะ นั่งสบายมากๆ และในส่วนของตัวเบาะก็นิ่มนะคะ แล้วก็เบาะก็อย่างที่น้องสาวบอกนะ ยังใหม่นะคะ เรียกว่าอยากจะให้ 99% เลยค่ะ แต่มันเป็นรถมือสองนะ เอาไป 90 พอนะคะ ไม่มีรอยย่นแต่อย่างใดของตัวเบาะนะคะ ตะเข็บก็ยังไม่มีเปื่อยยุ่ยเลยทีเดียวค่ะ สังเกตนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ สามารถปรับระดับได้เลยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังและที่สำคัญนี่จ้า นะคะ ชาร์จกันให้หนำใจกันไปเลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เราไม่ต้องไปลำบากด้านหน้านะคะ ก็เรียกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ด้านบนก็สามารถที่จะปรับนะคะนี่ค่ะไฟนะคะได้เลยนะคะ เปิดได้เลยอยากได้แสงสว่างแต่อย่างใดนะคะ นอกจากเบาะที่เนียบแล้วนี่จ้า เมื่อกี้ที่น้องสาวเกริ่นตั้งแต่แรก ๆไปนะคะ ตัวนี้ค่ะสามารถนี่เลยนั่งแบบนี้ได้ นะคะ จิบกาแฟได้อีกนะคะ ก็วางเลยนะคะ จะเป็น ชาเย็นชาร้อนกาแฟวางได้หมดเลย และที่สำคัญแต่ก็มาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ที่บอกไปนะคะ นี่ค่ะเปิดมาหยิบสัมภาระที่อยู่ในส่วนของฝากระโปรงท้ายได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เรียกว่านะคะ Camry คันนี้ตอบโจทย์ค่ะ นอกจากเป็น Luxury Car นะคะ ที่สวยนะคะ แล้วก็ดูหรูหราแล้วค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานยังครบครันเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อยากเป็นเจ้าของ Luxury Car คันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ TOYOTA CAMRY 2.0G ปี 2018 ค่ะ ราคาเพียงแค่ 689,000 บาทเท่านั้น แล้วผ่อนเบาๆเพียงแค่หมื่นต้นๆนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็รับสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้ถึง 2 ปีเลยทีเดียวนะคะ และเรามีบัตร Family Card ค่ะ ดูแลรถของท่านตลอดอายุการใช้งานเลยทีเดียว และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ รถของเราค่ะมีการตรวจมาตรฐานรถจาก Teacher นะคะ ดูแลรถของท่านถึง 274 จุดเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ 0950304555 ค่ะ 0950304555 ค่ะ หรือจะโทรมาที่น้องสาวได้โดยตรงนะคะ ปรึกษาเอกสารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ 0630795995 ค่ะ 0630795995 ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าค่ะ น้องสาวจะมารีวิวรถรุ่นไหนให้ชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ